ค่ะก็ขอสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ บรรยากาศนี้ครูติ่งคิดว่ามันจะคงอีกนานสำหรับครูติ่งแต่มันก็มาถึง ในวันนี้จริงๆซึ่ง ครูติ่งก็ดีใจด้วยส่วนหนึ่งก็แอบคิดถึงนิดๆในวันที่จะเกษียณอายุราชการของตัวเอง
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประ
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางสาวสิริรักษ์ ภาภิรมย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2504 มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวนทั้งสิ้น 7 คน ประวัติการศึกษา ต่ำกว่าอนุปริญญาประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล อนุปริญญา ประกาศนียบัตรพยาบาลและผดุงครรภ์ วิทยาลัยพยาบาลนครราชสีมา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สุขศึกษา วิทยาลัยครูเลย ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต จิตวิทยาการให้คำปรึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต การศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค โรงพยาบาลพล วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2536 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น วันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2546 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น และปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น การรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับเหรียญจักรพรรดิมาลา รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับรางวัลครูผู้สอนการศึกษาพิเศษดีเด่นจากศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ด้านการสร้างคุณประโยชน์ต่อบุคคลออทิสติกจากสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก ปีพุทธศักราช 2562 และปีพุทธศักราช 2563 ได้เข้าถวายชิ้นงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี งานพระราชพิธีสำนักพระราชวัง ปีพุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ด้านการสร้างคุณประโยชน์ต่อคนพิการจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น นางสาวสิริรักษ์ ภาภิรมย์ หรือครูติ่ง ท่านเป็นผู้ประสานงานและทำงานเครือข่ายจนทำให้องค์กรเป็นที่รู้จัก และยังเป็นผู้ประสานในการขอรับทุนหรือสิ่งสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น ประสานจักษุแพทย์ในการตรวจวัดสายตาให้กับนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ประสานทันตสาธารณสุข ตรวจสุขภาพช่องปากของนักเรียน ประสานขอทุนกะทิชาวเกาะ และรายการทีวีกองทัพบกช่อง 5 รายการบุญไม่จำกัด ประสานขอทุนจากมูลนิธิมนุษย์ล้อเอเชีย ประสานเรื่องการจ้างงานคนพิการทางสติปัญญารุ่นทดลอง และประสานการจ้างงานคนพิการด้วยม.35 รวมทั้งเป็นคณะทำงานวิจัยเครือข่ายคนพิการระดับจังหวัด ทำให้เกิดประโยชน์หลายๆด้านตามมา และประสานการขอที่ดินราชพัสดุโคกหนองแวง และอาคารสำนักงานศึกษาธิการเดิม ซึ่งเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 แห่งปัจจุบัน
ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากไว้กับ คณะทั้งแขกผู้มีเกียรติและน้องๆในศูนย์เขต 9ที่ผ่านมาครูติ่งก็เป็นทั้งครูติ่งเป็นทั้งคุณหมอเป็นทั้งป้าติ่งของเด็กๆและเป็นทั้งอาจารย์ติ่ง ออกไปเราก็ยังเป็นป้าติ่งครูติ่งได้เหมือนเดิมไม่ได้ถือตัวนะคะครูติ่งไม่ถือตัว แล้วก็สามารถโทรหาได้ตลอดครูติ่งเป็นคนที่เปิดโทรศัพท์ไว้24 ชั่วโมงใครมีอะไรปรึกษาเรื่องสุขภาพเรื่องการทำงานเรื่องอะไรที่อันไหนที่เป็นประสบการณ์ที่พอทำได้ที่เคยทำเราอาจจะ มาแนะนำได้ท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองปกปักรักษา ทั้งพระสุโขโพทองของเราและก็ศาลพระภูมิเจ้าที่และก็ศาลตาศาลยายที่อยู่ณตรงนี้ปกปักรักษาพวกเราชาวเขต 9ทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กมันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อยพี่ซ้ำดำพลอยถึงคลามาต้องเปลืองตัว ผู้หมวดครับถึงจะจับผมก็ไม่กลัวที่ผมทำชั่วเพราะเด็กมันยั่ว
ครับ สวัสดีครับ ผมมณิษฐ์คำงามครับ ผู้ทรงคุณวุฒิสพท สสส และกรรมการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 9 ก็ มีความรู้สึก เสียดายนะครับ ในฐานะชาวการศึกษาพิเศษรู้สึกเสียดายคนดีมีน้ำใจ อย่างคุณครูศิริลักษณ์หาตัวยากครับที่จะมีน้ำใจเป็นจิตสาธารณะแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักคุณครูติ่งนะครับขออนุญาตเรียกคุณครูติ่งแล้วกันคุณครูศิริลักษณ์เป็นญาติห่างๆก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเพิ่งมารู้จักอยู่ที่ศูนย์เขต9ไม่นานพอรู้จักกับการทำงานก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแต่ก่อนที่จะมาเป็นครูเนี่ยเป็นพยาบาลก็เหมาะสมทุกตำแหน่งทั้งพยาบาลทั้งมาเป็นครูการศึกษาพิเศษก็ยิ่งทำงานได้ดีนะเข้าได้กับทุกคนเพราะผู้ปกครองนักเรียนผู้บริหารหรือกรรมการสถานศึกษาหรือเครือข่ายรู้จักครูติ่งเป็นคนที่มีน้ำใจมีจิตเป็นสาธารณะเสมอ นะครับไม่เคยโกรธให้ใครตั้งแต่ผมรู้จักนะคุณครูศิริลักษณ์เนี่ยไม่เห็นว่ามีสีหน้าโกรธนะมีแต่พูดยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่รู้โกรธเมื่อไหร่แสดงสีหน้าออกมาเป็นที่ประทับใจส่วนการทำงานนั้นเข้ากับน้องๆได้ดีเข้ากับทุกคนครับผู้บริหารได้ดีชาวการศึกษาเศษเราเสียดายนะครับเสียดายแต่ว่าด้วยครรลองของระบบราชการก็จำเป็น แต่ว่ารู้สึกเสียดาย ในความมีน้ำใจในความมุ่งมั่นในการทำงานของคุณครูศิริลักษณ์ หรือครูติ่งเราเนี่ยนะครับ ไม่อยากให้มีวันที่30 กันยาเลย ผมอยากให้ต่ออายุราชการให้คุณครูติ่งนะครับ <laughs> ถ้าผมมีอำนาจผมจะต่อให้นะครับเพราะเป็นคนที่ประสานประโยชน์ให้กับชาวการศึกษาพิเศษได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกเครือข่ายถ้าหากคุณครูติ่งได้ประสานไปแล้วรู้สึกจะสมบูรณ์เรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมเชื่อว่าถ้าหากผู้บริหารคนไหนที่มาอยู่นะในสมัยครูติ่งก็ต้องประทับใจในความมีน้ำใจซึ่งผมเองเข้ามาในศูนย์เขต9บ่อยๆก็เห็นต้องออกมาต้อนรับจัดหาน้ำจัดหาของว่างให้อันนี้ไม่ใช่ว่าเราชอบใจสิ่งนี้นะแต่ว่าคนมีน้ำใจคนให้บริการนี่คือลักษณะครูการศึกษาพิเศษโดยแท้นะคือคนมีน้ำใจแบ่งปันอยากให้เห็นคนอื่นมีความสุขเพราะตัวเขาเองก็แสดงความมีน้ำใจในฐานะที่เรียนพยาบาลมาก่อนมาเป็นครูการศึกษาพิเศษยิ่งทำให้ความเป็นครูมืออาชีพของครูติ่งเนี่ยสูงมากๆเพราะฉะนั้นในโอกาสวันที่30 กันยายนวันสุดท้ายของ การทำงานรับราชการมา30 กว่าปีของคุณครูติ่งเนี่ยกับผมเองและชาวศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9กับผมเอง ในนามของคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ทรงวุฒิ ก็ขอกราบอำนวยอวยพรให้คุณครูศิริลักษณ์ ภาภิรมย์คนดีที่พวกเรารักได้พักผ่อนในเส้นทางที่สาย 61 ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นได้ปกปักรักษาได้คุ้มครองและอภิบาลให้คุณครูติ่งได้มีสุขภาพพรามัยสมบูรณ์มีความสุขความเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆหลานๆตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนพดลทุลีจันทร์นะครับอดีตผู้อำนวยการเชี่ยวชาญศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่นครับก็สำหรับคุณครูศิริลักษณ์ ภาภิรมย์นะครับครูติ่งของเราซึ่งผมเองก็ได้ทำงานกับครูติ่งก็คิดว่าเกิน 10 ปี ซึ่งรู้จักครูติ่งตั้งแต่สมัยที่ยังดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลยเราก็เข้ามาทำงานที่ศูนย์เขต 9 ก็ได้รับการประสานงานการดูแลเอาใจใส่จากครูติ่งเป็นอย่างดีนะครับจนได้มาย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 แต่ปี 53 ก็ได้ทำงานร่วมกันกับคุณครูติ่งนะครับสำหรับครูติ่งนั้นก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่งนะครับในวงการการศึกษาถึงครูติ่งเองจะไม่ได้จบการศึกษานะครับจบมาทางพยาบาลศาสตร์แต่ก็เข้ามาทำวงการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของคนพิการก็ทำให้คนพิการนั้นได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับการดูแลของครูติ่งนั้นนะครับก็ถือว่าครอบคลุมแล้วก็ได้ประสานงานร่วมกับทางสาธารณสุขร่วมกับทางการศึกษาร่วมกับทางพมจ.ทำให้คนพิการที่เป็นลูกๆของเรานะครับได้รับการดูแลอย่างครบนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิต่างๆซึ่งครูติ่งนั้นได้มีการประสานงานต่างๆนะครับเข้ามาสู่การพัฒนาลูกหลานของเรานะครับสำหรับครูติ่งเองก็เป็นคนที่มีความเอื้ออาทรมีความกตัญญูกตเวทีนะครับดูแลบุพการีเป็นอย่างดีแล้วก็มีความใจกว้างนะครับทำงานต่างๆรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับสำหรับเรื่องของการประสานงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานกับองค์กรต่างๆนะครับถือว่าสำเร็จสมัยที่ผมอยู่นั้นก็ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับทางผู้บริหารก็ดูแลศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9มาเป็นอย่างดีนะก็ในวาระโอกาสที่ครูติ่งได้เดินทางเข้าสู่ถนนที่ 61 นะครับก็ขอให้สิ่งที่ครูติ่งได้ทำมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการดูแลบุพการีไม่ว่าจะเป็นการดูแลน้องๆไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกๆเด็กพิการของเรานะครับจนได้รับการพัฒนาการอย่างดียิ่งนะครับก็ขอให้สิ่งที่ครูติ่งทำมานี้นะครับส่งผลกลับไปยังครูติ่งในวาระที่จะได้พักผ่อนในชีวิตของราชการนะครับให้ได้รับความมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับจากชุมชนจากน้องๆนะครับเพื่อจะให้มีความสุขในการดำรงชีวิตนะครับในถนนที่ 61คิดว่าในชีวิตเหล่านี้นะครับก็คงเป็น ชีวิตจริงที่เราจะต้องดำรงชีวิตให้ได้นะครับนั้นก็ให้ครูติ่งขยันหายใจไว้เพื่อเราจะได้มีความสุขกับการที่เราจะอยู่นะครับไม่มีหัวโขนไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราก็คงจะทำให้เรานั้นมีความปลอดโปร่ง ในเรื่องของความคิดนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าต่อไปครูติ่งนั้นก็คงจะต้องช่วยเหลือสังคมอีกเยอะนะครับ เพราะว่ามีความรู้ความสามารถอย่างไรก็ตามคิดถึงพวกเรามากๆนะครับ อย่าลืมพวกเราชาวศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9นะครับแล้วก็ดูแลผู้เฒ่าคนนี้อีกต่อไปนะครับครูติ่งครับสวัสดีครับ
Time to play the game. Time to play the game! It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, all about your debt. And if you can pay it, it's all about pain. And who's gonna make it? I am the game. You don't wanna play me. I am control. No way you can shake me. I am heavy debt. No way you can pay me. I am the pain, and I know you can't take me. Look over your shoulder, ready to run like a craven bitch from a smoking gun. I am the game, and I make the rules. So move on.
จริงๆแล้วก็รู้สึก เสียดาย นะครับแต่ว่าด้วยวิถีชีวิตของข้าราชการ นะครับที่เขากำหนดเกษียณอายุราชการที่60นะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้น นะครับจริงๆแล้วผมรู้จักกับครูติ่งเนี่ย มานานแล้ว นะเมื่อก่อนผมเป็นรองอยู่ที่ศูนย์เขต11โคราช นะครับมาเยี่ยมเพื่อนที่เป็นผอ.สันติตอนนั้นเป็นรอง นะครับท่านก็เป็นคนดูแลต้อนรับขับสู้นะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมากมีน้ำใจ นะครับครอบครัวผมรู้จักกับท่านเป็นอย่างดี นะครับ เราก็ถือว่าเราเสียดายจริงๆนะครับขาดครูนะครับที่ฝีมือดีไปอีกท่านหนึ่ง นะครับ จริงๆแล้วเขต9ของเราเนี่ยนะครับ ทุกคนนะเอาท่านเป็นแบบอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของความรับผิดชอบ นะครับถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะ ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะครับในวันที่30กันยายนนี้นะครับผมก็อยากจะบอกครูติ่งว่า บ้านหลังนี้นะครับ ยังต้อนรับพี่อยู่เสมอ นะครับมีเวลาว่างเว้นก็มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจน้องนุ่งให้กำลังใจพวกเราบ้าง นะครับพวกเรายังรักและก็คิดถึงท่านอยู่เสมอ นะครับก็ขอให้พี่ติ่ง เดินทางในถนนสายข้าราชการบำนาญอย่างมีความสุข นะครับมีสุขภาพแข็งแรง นะครับอายุมั่นขวัญยืน นะครับแล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะครับรักและเคารพนะครับครูติ่งครับสวัสดีครับ
Time to play the game. Time to play the game!